ครับสำหรับใครที่ปริ้นกระดาษแข็งแข็งมากๆนะครับสำหรับเครื่องปริ้น Epson หรือว่าเครื่องปริ้นรุ่นอื่นๆที่มีลักษณะการดึงกระดาษคล้ายๆกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันดึงกระดาษไม่ได้ มันดึงลงแล้วมันเด้งกลับ ดึงแล้วเด้งกลับ อันนี้คือพิมพ์ใบเกียรติบัตรนะครับ ก็มันมีเทคนิคคือให้เรางอปลายกระดาษให้มันโค้งๆนะครับ แล้วมันจะดึงได้แบบนี้ ปกติจะดึงไม่ลง เมื่อเช้านี้ผมก็รื้อเครื่องปริ้นลงมาซ่อมใหม่ ก็นึกว่าลูกยางอะไรมันมีปัญหา มันดึงไม่ได้ หรือว่ามันพอไปลองกับ Canon มันดึงได้นะครับ แต่ Epson ดึงไม่ได้ ผมก็เลยจะแนะนำแบบนี้ว่าให้เราทำการงอปลายกระดาษให้มันโค้งขึ้นนิดนึงนะครับ ให้เราทำแบบนี้นะครับ เอาอะไรก็ได้นะครับ โค้งๆ ผมใช้ท่อนะครับ กดไว้กับพื้นแล้วก็ทำการดัดนะครับ นี่แบบนี้เดี๋ยวนะ ต้องหาพื้นที่เรียบๆหน่อย แล้วก็ดัดขึ้นแบบนี้ นี่ให้มันงอขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้จะงอมาก มันงอแค่นิดเดียวนะครับ แล้วเราก็ไปใส่เครื่องปริ้น นี่ อันนี้ลงก่อน นี่มันก็จะปริ้นได้ปกติเลย นี่เรียบร้อยครับ